วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร และบริษัท HUAWEI เทคโนโลยีประเทศไทยจำกัด ร่วมลงนามความร่วมมือเพื่อการร่วมกันพัฒนาผู้มีความสามารถด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ณ หอประชุมจามจุรีหนึ่ง โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ชาคริต ชาญชิตปรีชา รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร และนายวรวิทย์ จำปาชัยศรี รองประธานอาวุโส กลุ่มธุรกิจเอ็นเตอร์ไพรส์บริษัท HUAWEI เทคโนโลยีประเทศไทยจำกัด เป็นผู้ลงนาม ร่วมกับผู้บริหารจากทั้งสองหน่วยงาน พร้อมด้วยคณะผู้บริหารอาจารย์และบุคลากร มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ร่วมเป็นสักขีพยานในการลงนามความร่วมมือในครั้งนี้ วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร โดยรองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษา อาจารย์ดอกเตอร์พรเทพเสถียรนพเก้า พร้อมบุคลากร ร่วมงานวันที่ระลึก พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาเจษฎาราชเจ้า ณ หอประชุมจามจุรีหนึ่ง มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครโดยในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร นางจุรีรัตน์เทพอาจ ประธานในพิธีเดินทางมาถึง ถวายเครื่องราชสักการะ ผ่านพุ่มดอกไม้ จุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย กล่าวคำถวายอาศิรวาทราชสดุดี และถวายความเคารพ หน้าพระบรมสาธิสลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาเจษฎาราชเจ้า โดยมีข้าราชการพลเรือน ตุลาการ ทหาร ตำรวจ ภาคเอกชน เข้าร่วมงานดังกล่าว